ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Honda ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ นั่นก็คือ Monkey 125 BAJA หรือ Monkey BAJA ซึ่งล่าสุดนิตยสารยังแมชชีนสื่อมวลชนชื่อดังของญี่ปุ่น ได้มีการวิเคราะห์ถึงความเป็นไปได้ ที่ Honda จะเปิดตัวรถมินิไบค์รุ่น Monkey BAJA โดยจะเป็นการพัฒนาต่อยอดจากตระกูลมินิไบค์ซีรีส์เป็นรุ่นที่ 5 ต่อจาก Monkey C125 CT125 และ DAX 125 โดย Monkey BAJA ดูเหมือนว่าจะแซงหน้าเจ้ากอริลล่าที่เคยมีแผนจะเปิดตัวเช่นกัน ยังแมชชีนมีการคาดหมายว่า Honda จะนำเจ้า Monkey BAJA เครื่องยนต์ 50 ซีซีในอดีตที่เคยเปิดตัวตั้งแต่ปี 1991 หรือพ.ศ. 2534 มาทำการปรับไซส์ให้ใหญ่ขึ้น ใส่ช็อคอัพหน้า upside down ที่มีช่วงยุบมากขึ้น ช็อคอัพหลังเดี่ยวที่แตกต่างจาก Monkey รุ่นธรรมดา สำคัญที่สุดก็คือต้องมีไฟหน้ากลมคู่ที่เป็นสัญลักษณ์ของบาจา และวงล้อหน้าหลังพร้อมยางขนาดใหญ่ จากเดิม 8 นิ้วในรุ่น 50 ซีซี จะกลายเป็น 12 นิ้วในรุ่น 125 ซีซีครับ ที่มาที่ไปของเจ้า Monkey BAJA ก็คือ การเปิดตัวรุ่น XLR 250R ไฟเหลี่ยม และ XLR BAJA ไฟกลมคู่ ที่เปิดตัวครั้งแรกในปี 1987 หรือพ.ศ. 2530 ซึ่งชื่อรุ่นบาจาหรือบาฮา มาจากการแข่งขันบาจา 1,000 ซึ่งตัวเลข 1,000 หมายถึงจำนวนไมล์ถ้าแปลงเป็นกิโลเมตรก็คือ 1,600 กิโลเมตร เป็นการแข่งขันที่สุดโหดที่ประเทศเม็กซิโก ซึ่ง Honda คว้าชัยชนะมาหลายต่อหลายครั้ง จึงนำชื่อบาจามาใช้กับรุ่น XLR บาจานั่นเองครับ และจากเครื่องยนต์ขนาด 250 ซีซี มันถูกปรับไซส์ย่อส่วนมากลายเป็น Monkey BAJA เครื่องยนต์ 50 ซีซี ที่ใช้ร่วมกันกับ Monkey เปิดตัวเข้าสู่ตลาดในปี 1991 หรือพ.ศ. 2534 มันคือมินิไบค์ในแบบวิบากขนาดเล็ก น้ำหนักรถเบาเพียง 55 กิโลกรัม ถ้ารวมน้ำมันเชื้อเพลิง 4 ลิตร ก็จะหนักประมาณ 59 กิโลกรัมครับ เบาะนั่งสูงเพียง 578 มิลลิเมตร เตี้ยมากเพราะมันคือมินิไบค์ เด็กก็ขี่ได้ ผู้ใหญ่ก็ขี่ดี เครื่องยนต์ 50 ซีซี 2 วาล์ว ระบายความร้อนด้วยอากาศ 3.1 แรงม้า ที่ 7,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 0.32 กิโลกรัมเมตร ที่ 6,000 รอบต่อนาที วงล้อหน้าหลังขนาดเล็กเพียง 8 นิ้ว และวันนี้มันกำลังจะกลายเป็น Monkey 125 BAJA ที่จะมีการใช้เมืองไทยของเราเป็นฐานการผลิตส่งไปยังตลาดทั่วโลก นิตยสารยังแมชชีนมีการอ้างว่า จากหลักฐานที่มีอยู่ พอจะบอกได้ว่าเจ้า Monkey BAJA มีโอกาสเปิดตัวเข้าสู่ตลาดภายในปีนี้เป็นอย่างเร็ว และให้เปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้อยู่ที่ 60% ครับ มาลุ้นกันดูครับว่า Monkey BAJA จะมีโอกาสแจ้งเกิดจริงหรือไม่ และก็แน่นอนครับว่าถ้าเป็นความจริง คนไทยจะได้ขี่เจ้า Monkey BAJA ก่อนใครในโลกนี้ เรื่องราวของมันจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ